ก็มึงเปิดวีกับไอ้นี่
เออ
ฮะ
อะไรครับเนี่ย
ฮัลโหลพี่พิรุษมีพิรุษ ตอนที่แล้วใครแดกผมอ่ะโอ้โหมาเป็นคู่เลยนะ
อย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากัน
ลาเชลยิงผม
อ๋อ
อย่าฆ่ามั่วอย่าฆ่ามั่ว
มีคนพังฟิวหรือเปล่าครับผมได้ยินอ่ะ
เฮ้ยเสียงใครจะพังแล้วบ้างเนี่ยปิดไปเถอะ
อยู่ไหนอยู่ไหน แถวไหนแถวไหนแถวไหน ไอดีหนึ่งป่วนว่ะ
มีคนพังฟิว
ใจเย็นครับใจเย็นนะน้อง
เออมันป่วนมันเกรียนอ่ะ
ลาเชียวตัวไหนอ่ะ
ลาเชลที่มัน
เอ้ยใจเย็นใจเย็นหูจะแตกหู
ชื่อดีหนึ่ง
โอ๊ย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 
จะแตกไอ้ลิซ่า ใจเย็นอย่ายิงผมดิ
ลาเชียวอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยลิซ่าปิดไมค์ดิ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นตั้นตึงอีเตียน
ไม่โคตรช็อตเลย
เออน่ากลัวผีอะไรล่าผมแล้วผมกลัว
ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง พี่น้องสแกนนะพี่
โหลครับโหลครับ
โอ้ โลครับโลครับโลครับ
เฮ้ยหูกูจะแตก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้มีใครเห็น
ได้ยินแล้ว
โหลครับ
ผีป่ะผมโดนผีตามหลังอ่ะผมโดนผีตามหลังใครออกมายิงแม่งเลย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ลาเชลไหมเอาใคร
เฮ้ยสแกนใคร
สแกนครับ
แกครับ แกครับสแกน
โอ้ยปิดไมค์ก่อน
ลาเชลว่ะลาเชลปิดไม
อะไรครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ค์เอ้ยไม่ใช่ลาเชลดิ
อะไรนะอะไรนะ
ลิซ่าลิซ่าปิดไมค์
เฮ้ยบ้านมึงฝนตกไงวะ
ลิซ่าอย่าเปิดไมค์เหอะขอร้อง
อะไรนะเมื่อกี้คุยอะไรกันวะ
ลิซ่าไม่เปิดไมค์โคตรดังเลยสแกนใครดี
ลาเชลอยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่เห็นเหมือนกันเลยมันหายไปไหนอะมันแยกไปแล้วอะเฮ้ยติดไม่ใช่เดินอะไรกันสามคนติด
มาถมกลางหน่อยพี่ชาย เฮ้ยติด
โอ๊ยโอ๊ยอย่าขวางอย่าขวางโอ๊ยติดประตูวิ่ง
ประตูเลย
มีลาเชลอยู่นี่ผมอยู่หลังผมอยู่หลัง
ติดประตู ไหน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 
เป็นคน บริสุทธิ์บริสุทธิ์
อ๋อโอ้ยไม่ได้พ่อตาปืนโตด้วยลาเชล
อ้าวเป็นคนดีเหรอ
ป่าตาบุญโต
ผมไม่อยากเปิดไมค์แล้วพี่
ลิซ่า เอ้ยลิซ่าลิซ่า
ขอโทษครับขอโทษใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นน้องบ้านฝนตก
ปิด ใจเย็นลิซ่า
ใช่ครับบ้านผมฝนตกครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โอ้ย พี่ใครจะผมเข้าใจแล้ว
อยู่แถวไหนครับผมจะได้เตรียมไปปิดหน้าต่างก่อนเผื่อบ้านผม ฝนตกมั่ง
เหมือนเล่นอยู่กลางป่า
บ้านผมจะปลิวแล้วครับพี่
เล่นอยู่กลางป่าเปล่าวะเงี้ยฝนมันลงมา
<laughs>
ได้อยู่กลางป่า
ตรงคอมเลย
เฮ้ยเอ้าผมโดนยิง ตบม่อง เลือดหาย
เฮ้ยเหี้ยมาอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เสียงปะ เหี้ยเอาแล้ว
สุดยอดไปเลยคุณแม่ พวกมึงสองตัวเล่นเหี้ยอะไรกันอีกล่ะเอาไปซักของว่างแดกกันให้อิ่มๆล่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตะกี้ไอ้ป้าแก่ๆใส่แว่นที่มันมาให้ขนมเราแล้วมันมาพูดจาแบบนั้นได้ยังไงอะโดเรมอน
ก็แม่มึงไง
อ้าวแม่กูเหรอ
เมียวเมียวไอ้เหี้ยมัน เกิดอะไรขึ้นแมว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  แมวควายอะไรกูฟังไม่ออก ไปละไอ้สัตว์
<laughs> ฮะ พ่อมึงตาย
โดรามี่
ไอ้เหี้ยมันมึงชอบของที่กูส่งไปป่ะมันเป็นการคริสต์มาสกูมาจากอนาคตอะ มันสนุกมากเลยล่ะขอบคุณโดเรมี่จังนะ ขณะนี้เพลงกำลังบรรเลงอยู่ จะสามารถไปที่เขียนรายการได้ สุดยอดไปเลย ฉันอยากให้พูดไปเลย อ่านไม่ออกแล้วโดเรมอนซับมันอ่านว่าเหี้ยอะไรนะ
มันอ่านว่า
อ่านพ่อมึงตายไงเงอไอ้เหี้ยแว่นหรือควาย
เราไปกันเถอะ
เขียนเหี้ยอะไรอยู่ชิซุกะ ไม่เสือกจ้าอีควาย
แมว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  แมวควายอะไรกูฟังไม่ออก ไปละไอ้สัตว์